สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชม mitsubishi attrage นะครับ ติดตั้งคันเร่งไฟฟ้า Power Boot ครับ เดี๋ยวเราไปชมกันว่าติดตั้งแล้วมันแตกต่างกันอย่างไร สเต็ปการวิ่งเนี่ย มันจะปลาบปลื้มใจแค่ไหน คุ้มค่าหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันได้เลยครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของรถนะครับ
สวัสดีครับผม
เดี๋ยวเราไปลองกันนะว่าวันนี้จะเป็นอย่างไรครับ สัมภาษณ์ก่อนขับมาแล้วเป็นไงบ้าง
เบอร์หนึ่ง ที่จริงอีโคคาร์ก็เบอร์หนึ่งก็พอครับผม เบอร์หนึ่งนี่ก็อัตราเร่งใช้ได้แล้วครับ
เร้าใจ
ใช้ชีวิตในประจำวันได้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
เอาเป็นว่าคนนั่งหลังติดเบาะเนี่ย เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้เปิดเป็นโหมดของโรงงานนะ เดี๋ยวเราไปดูหน้าจอกันดีกว่าครับ โอเคครับเรามาดูกัน เดิมๆโรงงานครับว่าเป็นยังไง เริ่มจากความเร็ว 60 ครับ ชัดเลยครับ กดเลย โอเค 60 ไปถึง 100 ก็จะพูดตรงๆมันก็หน่วงๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูคันเร่งเบอร์ 1ครับว่าจะเป็นยังไงครับ มาดูกันต่อที่คันเร่งไฟฟ้าเบอร์ 1ครับ จัดไป จะสังเกตว่า รอบมาจัดขึ้นนะครับ 0 ถึง 100 เมื่อกี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเป็นยังไง ไฟแดงพอดี โอเค 100ละ คันเร่งไฟฟ้าเบอร์ 2มาชมกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาถามเจ้าของรถอีกรอบครับ หลังจากที่ติดมากี่เดือนแล้วนะ
ติดมาประมาณ2 เดือน
2 เดือน ปกติใช้เบอร์ไหน
2-3 เดือน ปกติใช้เบอร์หนึ่งเลยครับ
ก็คุ้มค่า
เบอร์หนึ่งครับ คุ้มค่าคุ้ม เวลาเราออกตัว อัตราเร่งดีขึ้นแค่นั้น
แล้วเรื่องกินน้ำมันมันประหยัดหรือมันกินขึ้น
เหมือนเปรียบเหมือนว่า เรายิ่งเร่งออกตัวดี การกินน้ำมันอาจจะเพิ่มขึ้นนิดนึง
แต่ก็แลกมากับความสนุกในการเหยียบเนาะ
หนึ่ง ความ ครับ
รอบที่รวดเร็ว ซึ่งต้องบอกว่าผมเองเนี่ยก็ติดเหมือนกัน Power Boot เนี่ยติดกับ Titan ก็ช่วยได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะในการออกตัวนะครับ สำหรับ
แล้วก็ถ้าเป็นสำหรับ
ฮะเป็นไง
eco car ก็แนะนำเลยแล้วกันครับ เวลาเราเดินออกทางไกลอะครับ เดินทางไกลๆอะครับ มันช่วยในการที่ว่า เราเหยียบคันเร่งอะเรา ในช่วงความเร็ว100อะครับ เรา แค่วางไปพอครับ วางแบบแต่เบาๆพอครับ
แต่เบาๆนะแต่เบาๆก็เร่งแล้ว
ครับ
โอเค
ไม่ต้องเค้นเยอะ ไม่ต้องรอรอบครับผม
อือฮึ
แล้วเราเปิดแอร์ครับ เราเปิดแอร์ประมาณเนี่ยครับ เปิดแอร์อยู่ standard ที่ระดับ
ระดับไหน
ตรงนี้เลยครับ ที่เปิดแอร์นะครับ
มาดูนะ
เพราะว่าถ้า eco car ครับ ยิ่งเราเปิดแอร์หนึ่งมันยิ่งกินไฟในตัวรถเยอะ แล้วก็ไปดึง
กำลังเครื่อง
ใช่ครับ ไปดึงกำลังเครื่องของตัวเครื่องยนต์ อันนี้ก็ใช้ รอรอบได้น้อยน้อย แล้วก็เวลา0 ถึง 80 0ถึง 100ลดเวลาลงเยอะเลยครับ
ทำได้ดี
ใช้
โอเค นี่ก็ คือบทสัมภาษณ์สำหรับเจ้าของรถนะครับ ซึ่งผมไม่ได้เป็นตัวแทนนะแต่ว่าผมมารีวิวให้ฟังแล้วกันสำหรับท่านที่สนใจอยากจะติดแล้วก็มีความลังเลว่าติดแล้วมัน ผลมันจะเป็นยังไงนะเพราะว่าก่อนที่เราจะติดกันเนี่ยไม่ได้เทสที่ไหนเลยก็คือตัดสินใจเลือกที่จะ ลองด้วยตัวเองแล้วก็เห็นผลชัดเจนครับเดี๋ยว เราไปชมคลิปกัน ถัดไปครับว่าจะเป็นอะไรต่อครับ ตอนนี้ก็ได้ลองทั้งโหมดธรรมดา เบอร์ 1 และเบอร์ 2 นะครับ ก็จะเห็นข้อแตกต่างชัดๆเลยก็คือว่ารอบมันมาจัดขึ้นนะโดยจะเรียงลำดับจากโหมดธรรมดาก่อนก็คือรอบมาตรฐาน ต่อมาเบอร์ 1 รอบมันจะขึ้นแบบ smooth นะครับ แล้วพอมาเป็นเบอร์ 2 เนี่ยรอบมันจะจัดขึ้นกว่าเดิมก็คือเหยียบแล้วมา แต่ว่ารอบนี้ผมไม่ได้ test เบอร์ 3 ให้ดูนะครับ เพราะว่าเบอร์ 3 มันค่อนข้างแรงจัดนะ ก็เลยได้ test แค่เบอร์ 1 เบอร์ 2 เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองเทียบดูนะจากคลิปมาว่ามันแตกต่างกันไหม แต่ว่าผมก็ต้องบอกว่ามันคุ้มค่านะกับราคา 1,190 บาทนะครับของ Power Boot ecu shop นะครับ ซึ่งที่ผมเลือกแบรนด์นี้ก็เพราะว่ามั่นใจในแบรนด์นะ ซึ่งในตลาดมันมีหลายแบรนด์มากก็ อยู่ที่เพื่อนๆจะเลือกแบรนด์ไหนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ